พลเมืองเชียงใหม่ที่จะมาร่วมกันพัฒนาเชียงใหม่ของเรานะครับ คงไม่ใช่ความ รับผิดชอบของใครคนใดคนหนึ่ง มีการสร้างระบบบำบัดน้ำเสียอะไรกันขึ้นมามากมาย แต่ปัจจุบันการพัฒนาของแม่ข่าซึ่งเป็นหัวใจในการพัฒนาในการพูดคุยในครั้งนี้สำเร็จไม่มากนักนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่ผมมาใหม่ๆรับสานต่องานแรกมีอะไรกันนั่นคือเรื่องแรกคือเราคิดถึงเรื่องการเอาน้ำมาเติม ประการที่สองที่เราคิดกันก็คือ ของเมืองเชียงใหม่ แต่ทุกคนก็อาจจะ มอง พอเราตั้งงบประมาณเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อจะเอาน้ำมาจากสนชนะครับท่านธนง ตันติธีรวิทย์นะครับแล้วก็ ภาคนะฮะ ที่ชำนาญไปบังคับอะไรมานะแต่มาเพราะว่าอยากจะบอกว่า อยากจะให้คืน มันเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือ ร่วมใจ และก็ร่วมกันทำเมืองใหม่และอะไรเงี้ยนะครับก็ก็อยากจะฝากว่าต้อง ผสมผสาน